แสงก็มืดหน่อยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ เวลาเดี๋ยวดูกัน ตอนนี้ตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งตรงๆนะครับผม คือได้นอน ได้นอนไปตั้งแต่ สี่ทุ่มกว่าๆนะครับผม ก็ สี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้ครับ ก็ได้สังเกต มีหมาเห่านะครับ หมาเห่าไปพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าข้างนอก มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปดูนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับ นี่คือเหตุการณ์สดๆเลยนะครับ ผมจะตัดสินใจเดินออกไปดู จนถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ก็ ยังไงฝาก กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็ ตื่นเต้นนะเนี่ย ตอนนี้ก็หัวใจเต้นอยู่ คิดอยู่ว่าจะออกไปหรือเปล่า แต่ว่าอยากจะ อยากจะออกไปดู ว่ามันมีอะไร เพราะหมาได้เห่าพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม ก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีด้วย ก็เดี๋ยวจะออกไป นะครับผม ก่อนแรกก็ ขอพกอะไรติดตัวไปสักนิดหนึ่ง นิดเดียวพอนะครับ ของที่พกก็คือซากุไรปากแบนนะครับผม จะพกติดตัวไปนะครับ ไม่ใช่ว่าบ้านะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงมาพักหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะครับผม นะครับ ของที่พกติดตัวนะครับ เราจะเริ่มเปิดประตูและเดินออกไปเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่า มีอะไร เดี๋ยวต้องเปิดไฟก่อน แสงก็มืดหน่อยนะครับ ตกใจหลังรถนะครับผม โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านแล้ว โชคดีครับมีหมา หมาจะคอยอยู่กับผมตลอดนะครับ เดี๋ยวขอเดินเช็คแป๊บ ไม่เจอนะครับ ไก่ ก็โอเคนะทุกคน คือตอนแรกนะครับ ก็ไม่ได้เอะใจว่าจะเดินไปดูนะครับ และที่อัดคลิปนี้ก็ ไม่ได้เฟกอะไรเลยนะครับผมก็รู้สึกความรู้สึกนะครับ เหมือนมีคน นะครับผม เหมือนมีคนเดินอยู่บริเวณบ้าน เพราะหมามันเห่าแล้วก็ไล่ตามครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ พอออกไปดูนะครับ ไม่เจออะไร ไม่เห็นอะไรนะครับผม แต่การใครที่จะออกไปดูอย่างเงี้ยนะครับ ควรจะมี คนไปด้วยนะครับ แต่สำหรับผม ผมถามว่าผมต้องการคนไปไหม ผมต้องการไปนะครับ แต่ว่า ผมอยู่คนเดียวไง ผมไม่มีคนไปด้วยนะครับผม ก็ เลยต้องมีพกอาวุธไปนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับผม ผมเป็นผู้ชายนะครับผม ก็ <laughs> มีเสียงได้เสียงเสียนะครับ ก็ใครที่จะ ออกไปเช็คหรืออะไรอย่างนี้ ควรที่จะไตร่ตรองให้ดี และควรจะมีคนไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ไม่เจออะไรนะครับผม คิดว่าเจอนะครับ เพราะ เสียงมันดังก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ประมาณสิบนาทีได้นะครับ ก็ หมาเห่าไม่หยุดเลยนะครับผม แต่ตอนนั้นมัน เราอยากจะฟังให้แน่ชัดก่อนว่ามันคืออะไร นะครับผมจนมันเงียบไปแล้วก็เห่าเงียบไปแล้วก็เห่า ทีนี้เริ่มทนไม่ไหวแล้วก็ตัดสินใจทำคลิปไปด้วย เผื่อจะได้เห็นอะไรกันก็แต่สรุปไม่เจออะไรนะครับ ยังไงก็ คอยติดตามนะครับว่าวันอื่นจะมีไหมแต่อย่างเงี้ยมีมาบ่อยแน่นะครับผม ดีไม่ดีวันใดวันหนึ่ง อาจจะจะก็ได้ <laughs> ยังไงก็ กดไลค์เป็นกำลังใจครั้งนี้นะครับหัวใจยังเต้นมากเลยนะครับ เป็นผู้ชายก็จริงนะครับแต่ใช่ว่าจะไม่กลัวอะไรเลยนะครับกลัวเป็นเหมือนกันนะครับผม <laughs> ไปแล้ว ก็ยังไงก็ขอบคุณหมาสองตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ ไปไหนมาไหนก็ อยู่ด้วยตลอด โอเค